สวัสดีค่ะพี่อู
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้เจอพี่อูนี่ฟังมีปัญหาเข้ามาอีกแล้วค่ะพี่อูเจอพี่อูทีไรนี่มีปัญหาตลอดซึ่งวันนี้ค่ะฟังมีปัญหาเกี่ยวกับงานไม้ค่ะพี่อูจะมาถามพี่อูรบกวนพี่อูช่วยให้คำตอบหนูหน่อยนะคะ
อือฮึ ครับ ได้ครับยินดีครับ
อ่ะ เข้าคำถามแรกเลยนะคะฟังขอถามว่าคือฟังอ่ะต้องการทาผนังไม้
อือฮึ
แล้วทีเนี้ยที่บ้านตอนเนี้ยผนังไม้ก็คือมีการลอกล่อนของสีใช่ไหมคะ
อือฮึ
แล้วก็มันดูเก่ามากแล้วก็มีความกระดำกระด่างอันนี้พี่อู๋ช่วยแนะนำสินค้าหน่อยได้ไหมคะว่าสามารถใช้ตัวไหนของเบเยอร์ได้บ้าง
ก็ตอนนี้นะครับของเบเยอร์เนี่ยก็จะมีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นั่นก็คือตัวเบเยอร์วูดสเตนซูพรีมทำขึ้นมาเพื่อให้ตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าที่อยากได้ความทนทานสูงสุดหรือว่าการใช้งานที่มันแบบทนทานมากๆเพราะฉะนั้นก็ จะมีผลิตภัณฑ์แบ่งออกทั้งหมดเนี่ยเป็น3ตัวด้วยกันตัวแรกคือกระป๋องสีทองนะครับกระป๋องสีทองเนี่ยเขามีไว้สำหรับลูกค้าที่ไม้เนี่ยสวยอยู่แล้ว
ค่ะ กระป๋องสีทองก็คืออันนี้
เช่น เช่นไม้ใหม่เนี่ยเขา เป็นไม้ที่แบบใกล้เคียงกันโทนใกล้เคียงกันหรือว่าขัดไม้จนเกลี้ยงแล้วมีการแบบเตรียมผิวไม้อย่างดีถ้าแบบนี้กระป๋องสีทองเนี่ยมันจะโชว์ลายไม้ได้ชัดเจนอันนี้เด่นชัดมาก
อืม ค่ะ อืม
แต่ถ้าลูกค้าบางคนอย่างของฟางเนาะก็จะเจอปัญหาก็คือมันกระดำกระด่างขัดไม่หมดมันมีติดสีเดิมอยู่บ้าง
อืม อันนี้ต้องใช้อะไร
กระป๋องสีน้ำเงินครับ
กระป๋องสีน้ำเงินก็คือตัวนั้นเลยตัวนี้
ใช่ครับตัวที่อยู่ข้างหลังผมนั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วกระป๋องสีน้ำเงินเนี่ยจุดเด่นของเขาก็คือมันอาจจะกึ่งโปร่งแสงนิดนึงซึ่งเขาเองเนี่ยก็ยังเห็นลายไม้นะแต่ว่าเขาจะมีคุณสมบัติหนึ่งในการที่จะช่วย ทำให้ไม้เนี่ยดูกลืนกันเป็นโทนเดียวกันนั่นเอง
อืมอืม
แล้วสุดท้ายเองเราจะมีตัวเคลือบทับหน้านั่นก็คือตัวกระป๋องเขียว
อืมอืม
กระป๋องเขียวเนี่ยมันเป็นตัวเคลียร์ใสเอาไว้ clear coat เที่ยวสุดท้ายนะครับเพราะฉะนั้นตัวกระป๋องสีเขียวเนี่ยมีทั้งหมด2ฟิล์มสีบางคนเนี่ยอาจจะแบบให้มันเงาๆไปเลยให้มันดูแบบสะท้อนแสงมันจะได้ดูใหม่ดูชอบเงาๆ
อืมถ้าชอบเงาเงาก็คือใช้ฟิล์มเงา
ถูกต้องแล้วก็อีกแบบหนึ่งบางคนอยากให้มันออกคลาสสิกดู modern หน่อย
อืม
ก็จะมีชนิดด้านให้เลือก
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเลือกเป็นกระป๋องทองหรือกระป๋องสีน้ำเงินไปเนี่ยสุดท้ายเราเลยจะเลือกฟิล์มทับหน้าที่เป็นแบบเงาก็ได้หรือเป็นแบบด้านก็ได้
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะ ช่วยแก้ปัญหาให้กับน้องฟางได้แล้วครับ
และอย่างนี้มันมีเฉดสีเยอะไหมคะพี่อู๋หรือว่ามีกี่เฉดสีคะพอแนะนำได้ไหม
มีให้เลือกเยอะครับอย่างตัวอย่างนะครับอันนี้เนี่ยผมเตรียมมาให้ดูเลยนี่เลย
อ่าเดี๋ยวฟังช่วยถือค่ะ
ตัวนี้เนี่ยถ้าฝั่งนี้จะเป็นชนิดเงานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าเขาจะมีความโปร่งแสงแล้วก็โชว์ลายไม้ค่อนข้างชัดเจนแต่ส่วนลูกค้าที่เจอปัญหาที่มันกระดำกระด่างอย่างที่น้องฟางบอกเนี่ยเราใช้เป็นชนิดกึ่งเงาที่เป็นกระป๋องสีน้ำเงินตัวนี้ฟิล์มเนี่ยเขาจะค่อนข้างกึ่งโปร่งแสงก็ยังเห็นลายไม้นะแต่ว่าเขาจะทำให้ไม้เนี่ยปรับให้โทนสีมันดูกลืนกันเป็นสีเดียวกันนั่นเองแล้วก็สุดท้ายเราจะเลือกเป็นตัว
อืม อืม ควรจะใช้ อ่า อืมใช่ใช่ใช่
top coat ที่เป็นกระป๋อง สีเขียว
สีเขียวค่ะ
ซึ่งก็มีให้เลือกทั้งแบบเงา
อืม
นั่นก็คือ clear coat ที่เอาไปทับเที่ยวสุดท้ายมีชนิดเงากับชนิดด้านนั่นเอง
ค่ะพี่อูมาอีกคำถามหนึ่งค่ะเกี่ยวกับ top coat โดยเฉพาะเลยก็คือตัว
ครับ
เบเยอร์ วูดสเตน ซูพรีม กระป๋องสีเขียว มีลูกค้าสอบถามมาว่าพอดีเขาใช้ตัว
อือฮึ
top coat เนี่ย top ไปแล้ว โดยที่ไม่ได้ย้อมสีไม้ก็คือกระป๋องสีทองหรือกระป๋องสีน้ำเงินมาก่อนเขาไปอ่านมาที่หลังว่าเอ้าอย่างนี้แล้วเขาต้องเคลือบทับอีกรอบด้วยผลิตภัณฑ์ใดไหมหรือว่าจะต้องขัดหน้าไม้ใหม่ไหมถ้าเกิดกรณีเขาได้ทา top coat ไปก่อนแล้วอะ
โอเคทีนี้ผมยก2ประเด็นแล้วกันอย่างแรกก็คือเขาอาจจะ ใช้ตัวนี้ที่เป็นกระป๋องเขียวถ้าไม่ต้องการเปลี่ยนสีก็คือใช้ตัวเคลียร์ใสเนี่ยทาทับอีกเที่ยวหรือ2เที่ยวก็ได้เพื่อให้มันแบบ เต็มประสิทธิภาพ
ก็คือทาทับไปได้เลยไม่ต้องขัดหน้าไม้ใหม่ก็ได้
ถูกต้อง ใช่ครับกรณีมีคนถามอีกแหละว่าอ้าวแล้วถ้าอย่างนี้ทาไปแล้วเกิดไม่ชอบแล้วอยากเปลี่ยนสีล่ะทำยังไง
อืม
ก็ถ้าผมแนะนำคือควรที่จะใช้กระดาษทรายลูบขัดเปิดผิวไม้นิดนึง
ขัดเปิดหน้าไม้ก่อน
เพื่อให้สีย้อมไม้เนี่ยมันซึมเข้าไปมันจะได้ยึดเกาะแล้วก็ทำให้มันมีอายุการใช้งานที่ทนทานยาวนานนั่นเอง
มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ถูกต้องเพราะฉะนั้นถ้าเกิดกรณีอยากย้อมสีเราแนะนำให้ขัดแต่ถ้าเกิดอยากคงสีเดิมอันนี้ไม่ต้องขัดก็ได้
กระดาษทรายที่ว่าเนี่ยเป็นกระดาษทรายเป็นเบอร์อะไรหยาบไหมหรือยังไงเอ่ย
ก็กระดาษทรายน้ำประมาณเบอร์280ถึง320กำลังดีในการลูบถ้าไม่ลูบเป็นยังไงก็คือบางทีเนี่ยมันจะมีพวกเสี้ยนไม้เขาเรียกว่าเสี้ยนไม้เนี่ยมันยกตัวขึ้นมาเวลาไม้มันเปียกเนี่ยมันก็จะเหมือนขนเราลุกตั้งเงี้ยเรามือลูบไปเนี่ยมันจะสักๆมือเพราะฉะนั้นเราลูบเพื่อให้เสี้ยนไม้เนี่ยมันถูกลบหรือถูกขัดออกไปถูกต้องเพราะฉะนั้นทาสีเข้าไปปุ๊บเนี่ยเวลาเราลูบมันจะได้เรียบเนียน
อืม อืม ให้เรียบ มันก็จะซึมด้วยอะไรด้วย
ถูกต้องแล้วก็ซึมได้ดีด้วยครับผม
เอาละค่ะสำหรับ2คำถามของฟางข้าวแล้วก็เพื่อนๆทางบ้านนะคะจบลงไปเรียบร้อยแล้วค่ะต้องขอบคุณครูอู๋มากนะคะที่มาให้คำแนะนำแล้วก็วิธีแก้ปัญหาสำหรับเพื่อนๆนะคะท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับงานไม้หรือว่าจะเป็นปัญหาใดก็ได้เกี่ยวกับในเรื่องบ้านหรือว่าสินค้าเบเยอร์ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ค่ะที่ใต้คอมเมนต์นี้หรือว่าจะสอบถามเข้ามาในเพจ
ครับผมครับ
Beger Paint ก็ได้ค่ะและอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ฟางข้าวแล้วก็พี่โอขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย